7 อาหารถ้ากินแทนข้าวพุงจะลงแบบติดจรวด แล้วที่สำคัญนะครับ น้ำตาลจะค่อยๆลดลงด้วย แล้วถ้าเกิดกินเป็นประจำใช้สูตรหมอโอ๊คจะช่วยลดเบาหวานด้วยนะครับ หมอโอ๊ค Live take 4นะครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆ และคนไข้ที่รักทุกท่านนะครับข้าวขาว ขนมปังขาวนะครับ เส้นนะซาลาเปานะครับนะพวกราดหน้าบะหมี่พวกผัดไทยนะครับนะหรือว่าจะเป็นพวกโจ๊กนะครับนะหรือว่าอะไรพวกนี้เนี่ยมันเป็นแป้งเนี่ยมันเป็นเส้นนะครับ นี่คือสิ่งที่ทำให้เราอาจจะเป็นเบาหวานโดยไม่รู้ตัวนะครับทำไมถึงกินข้าวแป้งเส้นน้ำตาลเกินความจำเป็นถึงทำให้เราเป็นเบาหวาน เพราะว่าถ้าเพื่อนๆเข้าใจสิ่งนี้ก็คือ การใช้พลังงาน 2 ช่องทางของร่างกาย ถ้าเราอยากจะลดพุงเราต้องลดการรับแป้งลงมาก่อน พอแป้งเราหมดนะครับ แป้งเราเป็นพลังงานอันดับแรกที่ร่างกายจะใช้เป็นพลังงาน แต่ถ้าเกิดเราลดการกินแป้งทำ IF สูตรหมอโอ๊คนะครับ ออกกำลังกายเนี่ยถังแป้งเราจะหมด พอถังแป้งหมดปุ๊บ ร่างกายจะเหลืออีก 1 ช่องทางในการใช้ นั่นก็คือไขมัน ลองลดละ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 แล้วก็เลิกนะครับ แล้วก็มากินอาหารอันที่ 1 ลดพุงเร็วสุดๆนะ ถ้ากินแทนข้าวแป้งเส้นน้ำตาลนะครับ ช่วยลดน้ำตาลในเลือดด้วย นั่นก็คือเส้นชิรานะครับ ชิราทาเกะ noodle นะครับ หรือแปลเป็นไทยก็คือเส้นบุกนะครับ นี่เส้นบุกนะ เส้นแก้ว เส้นแก้วสาหร่ายนี่แบบนี้นะครับนะ ผมไม่โปรโมทแบรนด์นะครับ ปิดแบรนด์ก่อนเนาะ เส้นบุก 100 กรัมนะครับ มีพลังงานเพียงแค่ อันนี้มีเพียงแค่ 10 กิโลแคลอรี่เอง นี่เห็นไหมที่มันเอาแปะลงมาข้างล่างแล้ว ชิราทาเกะ 200 กรัมเนี่ยมี 20 กิโลแคลอรี่ มีกากใย 4 กรัมนะครับ หรือว่ารูปข้างล่างของโอ๊คเนี่ยเขาบอกว่ามี 3 กรัม มีแคลอรี่โหน้อยมาก 10 ไม่เกิน 20 กิโลแคลอรี่ ดังนั้นถ้าเมื่อเทียบกับข้าวนะครับ แคลน้อยกว่า 10 เท่า ลองกินแทนข้าวนะครับ กินแทนเส้นมื้อเย็น มีกากใยด้วย กากใยในเส้นชิราทาเกะจะไปเป็นอาหารให้เชื้อดีในลำไส้ของเพื่อนๆนะครับ อยากลดพุงเร็ว อยากลดน้ำตาลนะครับ ต้องลดการกินแป้ง ให้กินแป้งที่น้ำตาลต่ำอย่างชิราทาเกะนะครับ ชิราทาเกะเพิ่มเชื้อโปรไบโอติกในลำไส้ได้ด้วยนะครับ เชื้อโปรไบโอติกสำคัญมากต่อการควบคุมน้ำตาลในเลือด ต่อภูมิคุ้มกันนะครับ ต่อการลดพุงนะครับนะ และต่อหลายๆโรคเลยนะครับ แล้วถ้าใครจะไปหาโปรไบโอติกมากินเสริมก็ได้นะครับ แต่ว่าต้องกินตอนท้องว่าง และต้องเลือกให้เป็น ให้มีหลากหลายสายพันธุ์ ทนต่อกรด ทนต่อความร้อนนะครับ แล้วก็มี ถ้าจะให้ดีคือมีหลายแสนล้านตัวก็จะดีนะครับ ในท้องตลาดบ้านเราตอนนี้ยังไม่มีที่ไหนมีหลายแสนล้านตัวเหมือนของที่ผมกินนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะศึกษาเพิ่มว่าเราจะกินเส้นบุกกับโปรไบโอติกนะครับแบบไหนยังไงให้เราเนี่ยลดน้ำตาลในเลือดได้ดีขึ้น ลดพุงได้เร็วขึ้น ก็ให้เพื่อนๆพิมพ์ว่าเชื้อนะครับ พิมพ์ว่าเชื้อหรือพิมพ์ว่าโปรไบโอติกนอกจากจะช่วยควบคุมน้ำหนักชิราทาเกะยังจะช่วยลดคอเลสเตอรอลในเลือดได้ด้วยนะครับชิราทาเกะช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดนะครับชิราทาเกะทำให้เราอิ่มนะครับนะและที่สำคัญ keto friendly ด้วยไหนใครสายคีโตนะครับใครสายคีโตพิมพ์ว่าคีโตนะครับนะแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะเสริมสารคีโตสกัดนะครับสำหรับใครที่กินคีโตนะหรือใครที่อยากเร่งให้มี ketonemia หรือว่ามีคีโตในเลือดเนี่ยช่วยกระตุ้นอิ่มนะครับก็มีคีโตสกัดที่ผมก็ให้คนไข้ที่หนักเยอะๆเนี่ยกินควบคุมความหิวได้แต่เป็นตัวช่วยเพียงแค่ไม่เกิน 5% เท่านั้นนะครับเนาะใครอยากศึกษาเพิ่มก็พิมพ์ว่าคีโตอาหารชนิดที่ 2 ที่จะเร่งเผาพุงลดน้ำตาลในเลือดได้แบบเร็วสุดๆนั่นก็คือแตงกวานะครับแตงกวาช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ด้วยช่วยควบคุมเบาหวานแล้วก็ช่วยลดพุงได้นะครับแตงกวา100 กรัมเพื่อนๆลองดูข้างล่างนะมีแค่16 กิโลแคลอรี่โอ้โหคือน้อยมากๆน้อยมากๆเลยนะครับใครที่แบบ อยากลดพุงเร็วนะเอาข้าวขาวออกไป แทนข้าวขาว1ทัพพีด้วยแตงกวา1ขีดแล้วแคลอรี่จะหายไปประมาณ7 เท่านะครับต่อ100 กรัมมีไฟเบอร์เกือบ2 กรัมโซเดียมต่ำมากและที่สำคัญนะใครที่เป็นความดันในเลือดสูงแตงกวามีโพแทสเซียมด้วยนะครับเนี่ยเห็นไหม100 กรัมมีโพแทสเซียม117 มิลลิกรัมนะครับใครเป็นความดันสูงต้องกินโพแทสเซียมให้ได้วันละอย่างน้อย 3,000 มิลลิกรัมนะครับไปหาอาหารที่มีแมกนีเซียมมานะครับอย่างเช่นบรอกโคลีนะอย่างเช่นคาเคาดิบนะครับอย่างเช่นเมล็ดทานตะวันเมล็ดฟักทองนะครับมาเมล็ดแตงโมนะครับมีแมกนีเซียมสูงหรือจะไปหาแมกนีเซียมสกัดมาก็ได้ผมแนะนำว่าเป็นแมกนีเซียม bisglycinate นะครับใครอยากศึกษาเพิ่มว่าหมูกินแมกนีเซียมตัวไหนลดความดันทำให้นอนหลับดีขึ้นลดไมเกรนนะครับทำให้ขับถ่ายดีด้วยก็พิมพ์ว่าแมกนีเซียมนะครับพิมพ์ว่าแมกนีเซียมแตงกวามีอะไรอีกโอ้โหแตงกวานี่สารอาหารเพียบมีวิตามิน A ด้วยนะครับไม่เยอะเนาะประมาณ 3.5 มีวิตามิน C นะครับ 4.5% ไม่เยอะแต่ก็มีนะครับมีวิตามิน K1 นะครับ K1 ที่ช่วยในการแข็งตัวของเลือดนะครับใครที่แบบอุ้ยมีดบาดแล้วเลือดออกนานนะครับกินแตงกวามีวิตามิน K1 13% นะครับก็กินแตงกวาสักวันละ2ขีด3ขีดนะครับก็จะได้วิตามิน K1 แต่ถ้าเกิดใครที่ไขมันในเลือดสูงเส้นเลือดอุดตันคอเลสเตอรอลอุดตันในเลือดต้องกินยาลดไขมันให้ไปกิน K2 ด้วยนะครับ K2 จากไหน K2 จากตับนะครับจากตับจากถั่วเน่านัตโตะนะครับช่วยคุมน้ำตาลในเลือดได้ด้วยเพราะน้ำตาลน้อยมีวิตามิน K2 สูง K2 นะครับใครอยากศึกษาเพิ่มที่เป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะครับมีวิตามิน D3 ด้วยนะครับ D3 K2 ช่วยเพิ่มภูมิชะลอกระดูกพรุนแล้วก็ช่วยลดแคลเซียมคอเลสเตอรอลอุดตันในเลือดให้เพื่อนๆพิมพ์ว่า DK นะครับพิมพ์ว่า DK แล้วไปศึกษาดูว่าถ้าอยากกินแบบสูตรหมอโอ๊คเลือกได้จากที่ไหนซื้อได้จากที่ไหนนะครับนะหรือว่าอยากจะให้ทีมงานหมอโอ๊คดูแลก็แจ้งแอดมินมานะครับ อาหารอย่างที่ 3 คือเห็ดสีขาวถ้ากินแทนข้าวขาวจะช่วยลดพุงลดน้ำตาลได้เร็วนะ Nutrition Fact ของเห็ดชิทาเกะนะครับหรือว่าเห็ดหอมนั่นเองต่อ100 กรัมมีแคลอรี่ประมาณ50เองน้อยกว่าข้าวขาว2เท่านะครับเพื่อนๆจะได้วิตามินดีเยอะมากนะครับใครที่งบน้อยนะครับอยากเพิ่มภูมิในช่วงโควิดนะครับอยากเพิ่มภูมิในช่วงก่อนและหลังฉีดวัคซีนแล้วไม่รู้จะไปหาวิตามิน D3 ที่ไหนนะครับก็ไปซื้อเห็ดขาวมาไปตากแดดทิ้งไว้สัก2วันแล้วก็ค่อยเอามากินนะครับแล้ววิตามินจะได้วิตามิน D3 เยอะมากวิตามิน D3 ช่วยในเรื่องของควบคุมน้ำตาลควบคุมความดันเพิ่มภูมิคุ้มกันแบบดีสุดๆหรือถ้าใครอยากจะศึกษาเพิ่มว่าวิตามิน D3 ในเห็ดที่มี K2 นะช่วยชะลอกระดูกพรุนช่วยลดคอเลสเตอรอลในเลือดต้องเลือกยังไงกินยังไงอยากกินเหมือนหมอโอ๊คก็พิมพ์ว่า DK นะครับพิมพ์ว่า DK นะครับนะ อาหารอย่างที่ 4 ที่จะช่วยลดพุงเร็วนะลดน้ำตาลลดไขมันก็คือสุกินี่นะครับสุกินี่นี่คือวิตามินซีสูงมากนะใครที่แบบผิวไม่ค่อยดีป่วยง่ายนะครับเล็บเปราะผมร่วงสุกินี่100 กรัมเนี่ยนะครับมีแคลอรี่เพียงแค่21 กิโลแคลอรี่เท่านั้นเองนะครับต่อ1ถ้วยมีวิตามินซีถึง 30% ที่เราต้องกินในทั้งวันมีวิตามิน B6 ด้วยใครที่กินมังนะครับใครที่แบบโลหิตจางอยากกินอะไรดีกินสุกินี่นะครับคอลลาเจนนะครับในช่วงเรื่องของผมนะครับช่วยในเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันและประสาทนะครับนะมีเพื่อนถามว่านะครับทานน้ำเต้าหู้แบบไม่ใส่น้ำตาลได้ไหมได้แต่ไม่แนะนำให้ดื่มน้ำแคลอรี่นะครับในคอร์ส IF นักเรียนที่ลดได้10กิโลใน1เดือนเนี่ยจะรู้ว่าหมอโอ๊คบอกว่าไม่แนะนำให้ดื่มน้ำแทน อาหารธรรมชาตินะครับนะใครแบบเฮ้ยอยากเรียนลึกๆนะครับว่า จะลดน้ำหนักยังไงให้แบบเราไม่ต้องอดนะครับแล้วก็มีสูตรอาหารให้มีการบ้านให้แปะให้เลยนะก็ไปเรียนเพิ่มได้ในคอร์ส IF นะครับนะแอบสปอนเซอร์นะใครที่กำลังลดพุงลดน้ำหนักก็พิมพ์ว่าสนใจ IF นะครับอาหารอย่างที่ 5 ที่จะช่วยลดพุงแบบติดจรวด ลดน้ำตาลในเลือดด้วยนั่นก็คือแตงโมนะครับเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าแตงโมเนี่ยเขามีพลังงานน้อยมากเลยนะครับแตงโมเนี่ยต่อ100 กรัมนะครับมีพลังงานเพียงแค่ไม่ถึง 20% นะครับ 90% เนี่ยเป็นน้ำนะครับแต่ว่าพลังงานเนี่ยมีน้อยมากนะครับแตงโมนะครับมีวิตามิน A ด้วยแตงโมมีกากใยแตงโมมีสารที่ชื่อว่าซิทรูลีนนะครับซิทรูลีนจะช่วยทำให้หลอดเลือดเนี่ยขยายตัวขยายตัวขยายตัวนะหลอดเลือดขยายตัวแล้วเกิดอะไรขึ้นจะช่วยทำให้ความดันลดลงนะครับทำให้ลดโอกาสการเกิดอัมพฤกษ์อัมพาตได้นะครับอาหารอันที่ 6 ช่วยลดพุงลดความดันนะครับลดน้ำตาลได้แบบไม่น่าเชื่อนั่นก็คือพริกหวานนะครับพริกหวานพริกหวานพริกหวานใครอยากย้อนวัย10 ปีใครอยากบำรุงผิวอยากกระตุ้นภูมิคุ้มกันอยากควบคุมน้ำตาลให้หาพริกหวานมากินนะครับนะพริกหวานเนี่ยโหพลังงานต่ำมากเพื่อนๆครับพลังงานแบบต่อ100 กรัมนี่พลังงานเท่าไหร่นะครับพลังงานเพียงแค่26 กิโลแคลอรี่เท่านั้นเองนะครับวิตามินซีต่อ100 กรัม มีมากถึง 142% นะครับหรือ127 มิลลิกรัมโหคือเยอะมากเลยนะ พริกหวาน1ลูกมีวิตามินซีมากกว่าส้มถึง2เท่านะครับต่อ100 กรัมมีคาร์โบไฮเดรตเพียง6 กรัมเท่านั้นพริกหวานเทียบเท่ากับข้าวแป้งน้อยกว่า4เท่าพลังงานน้อยกว่า5เท่าใครอยากจะเสริมวิตามินซีไปกินพริกหวานแต่ถ้าเกิดใครอยากจะแบบเฮ้ยอยากจะเล่นเกมเหนือนะครับอยากจะบำรุงคอลลาเจนอยากจะหน้าใสอยากจะบำรุงภูมิคุ้มกันนะครับในช่วงฉีดวัคซีนก็ วิตามินซีสกัดจาก3ฟอร์มที่ผมกินเองนะครับเป็น liposomal นะครับเนี่ยมันจะเขียนว่า liposomal วิตามินซีนะครับที่ละลายในไขมันและน้ำนะครับที่จะอยู่ในระดับเลือดของเราได้นานกว่าวิตามินซีทั่วไปเพื่อนๆอยากศึกษาเพิ่มก็พิมพ์ว่าวิตามินซีกินวันละ1เม็ดก็พอถ้าป่วยกิน2เม็ดนะครับแล้วจะช่วยเรื่องผมเล็บหน้าคอลลาเจนระบบภูมิคุ้มกันนะครับแล้วก็ที่ไทยเราเนี่ยยังไม่ค่อยมีเนาะที่ไทยเราจะมีแต่ ascorbic ที่แบบไม่ค่อยดีอะนะครับมันก็สกัดแบบสังเคราะห์นะครับใครอยากศึกษาเพิ่มก็พิมพ์ว่าวิตามินซีนะครับวิตามินซีนะอาหารอย่างที่ 7 ที่จะช่วยลดพุงลดน้ำหนักลดน้ำตาลลดความดันและที่สำคัญบำรุงตับเพื่อนๆได้นั่นก็คือบรอกโคลีนะครับและที่สำคัญบรอกโคลีงอกด้วยอันนี้จะยิ่งดีกว่าบรอกโคลีแบบโหแบบเยอะมากบรอกโคลีเพื่อนๆครับดูไหมว่าบรอกโคลีเนี่ยเมื่อเทียบปริมาณแบบ ปริมาณแคลอรี่นะมีโปรตีนสูงกว่าเนื้ออีกนะครับบรอกโคลี100 กรัมมีพลังงาน35 กิโลแคลอรี่นะครับนะก็คือพลังงานน้อยกว่าข้าว3 เท่านี่คือบรอกโคลีงอกนะครับบรอกโคลีงอกและบรอกโคลีทำไมหมอถึงบอกว่าบรอกโคลีช่วยบำรุงตับได้บรอกโคลีมีสารหนึ่งนะครับเพื่อนๆชื่อว่าซัลฟอโรเฟนช่วยบำรุงตับใครที่แบบดื่มเหล้าจัด ใครที่สูบบุหรี่ ใครที่มีครอบครัวเป็นโรคถุงลมโป่งพองนะครับนะหรือว่าโรคปอดอุดตันนะครับ COPD เนี่ยไปหาบรอกโคลีงอกมากินนะครับจะช่วยล้างมลพิษจากบุหรี่ได้บรอกโคลีและบรอกโคลีงอกมีกรดซิสเตอีนช่วยเป็นสารตั้งต้นให้กลูตาไทโอนในตับของเพื่อนๆนะครับใครที่ตับไขมันพอกตับตับอักเสบไวรัสตับอักเสบตับไม่ดีตับแข็งไปกินบรอกโคลีไปกินบรอกโคลีงอกเอาซิสเตอีนไปสร้างกลูตาไทโอนธรรมชาตินะครับแต่ถ้าเกิดใครแบบอยากเล่นเกมเหนือนะครับอยากไปให้สุด ทำยังไงนะครับหมอก็ให้คนไข้บางท่านแล้วก็แฟนคลับที่น่ารักเท่านั้นนะครับนะกิน liposomal กลูตาไทโอนเป็นทางเลือกนะครับไม่ใช่ยานะเป็นทางเลือกควบคู่กับการกินบรอกโคลีและบรอกโคลีงอกนะครับนะและต้องเป็นกลูตาไทโอนจากไลโปโซมเท่านั้นถ้ากลูตาไม่เป็นไลโปโซมไม่ค่อยดูดซึมโดนน้ำย่อยย่อยหมดนะครับนะใครอยากศึกษาเพิ่มอันนี้หมดนะครับเป็น pre-order เท่านั้นนะครับต้องรอประมาณ 3-4 สัปดาห์เป็นกลูต้าที่มีวิตามินซีไฮยา alpha lipoic นะครับเพื่อนๆก็พิมพ์ว่ากลูต้าแล้วไปศึกษาว่าอ๋อกลูต้าบำรุงตับฟอร์มไลโปโซมจะต้องไปเลือกสูตรนี้ได้จากที่ไหนหาจากโรงพยาบาลไหนมีคลินิกชะลอวัยที่ไหนมีนะครับใครอยากศึกษาเพิ่มพิมพ์ว่ากลูต้านะครับกลูต้า อยากลดพุงอยากลดน้ำตาลเร็วๆไปกินผักตระกูลกระหล่ำมี bok choy มีกระหล่ำดอกบรอกโคลีบรอกโคลี sprout นะครับก็คือบรอกโคลีงอกนะครับมีกระหล่ำม่วงนะครับมี Brussels sprouts นะมีผักเคลมี mustard green มี collard green นะครับ กินผักพวกนี้นะครับเอาข้าวขาว1ทัพพีออกไปเพิ่มผักพวกนี้100กรัมต่อข้าวขาว1ทัพพีมีเพื่อนถามว่าสเปรย์ผลิตล็อต2มาหรือยังนะครับใครอยากได้สเปรย์นะครับนะเอาไว้ฆ่าเชื้อโควิด 75% แอลกอฮอล์เติมได้ด้วยนะครับเพื่อนๆนะหมอสปอนเซอร์นิดนึงนะครับใครอยากได้สเปรย์สวยๆแบบนี้พิมพ์ว่าสป75นะครับรับโปรโมชั่นลองไปถามทีมงานดูนะครับอย่างสุดท้ายอย่างที่8นะครับที่จะช่วยลดน้ำตาลในเลือดก็คือใบเชียงดาสกัดนะครับตอนนี้นะครับเพื่อนๆคนไหนที่เป็นเบาหวานน้ำตาลในเลือดสูงนะครับหรือว่ากำลังจะเป็นเบาหวานอ้วนมีพุงนะครับตอนนี้หมอโอ๊คและน้าแท้ๆของผมเองนะครับมีสวนเชียงดาปลูกแบบปลอดสารนะครับที่จะช่วยควบคุมน้ำตาลช่วยฟื้นฟูไตนะครับช่วยบำรุงสุขภาพเนาะ เพื่อนๆสามารถไปศึกษาเพิ่มได้ว่าใครที่อยากควบคุมน้ำตาลแบบธรรมชาตินะครับไม่ใช่ยานะ แล้วก็แบบน้ำตาลเลือดสูงๆนะครับห้ามหยุดยาเบาหวานนะครับก็พิมพ์ว่า เชียงดานะครับใครอยากลดน้ำตาลในเลือดพิมพ์ว่าเชียงดา เดือนนี้มีโปรพิเศษนะครับใครอยากได้ก็พิมพ์ว่าเชียงดานะครับเชียงดานะครับเขามีงานวิจัยว่าช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้นะครับนะใบเชียงดาเป็นสารสกัดจากใบเชียงดานะครับที่จะมีฤทธิ์ในการควบคุมน้ำตาลในเลือดนะครับโดยไปยับยั้งฮอร์โมนนะครับที่จะกระตุ้นสร้างโมเลกุลกลูโคสในตับนะครับจะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดลดลงและยังระบุว่าผักนะครับผักเชียงดานะครับจะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยเนาะอันนี้มีงานวิจัยนะครับเขาบอกว่าเชียงดานะครับให้ผู้ป่วยอาสาสมัครเนี่ยกินต่อเนื่อง 18-20 เดือน ร่วมกับยาปฏิชีวนะนั่นก็คือน่าจะเป็นยาเมทฟอร์มินนะครับนะพบว่าระดับน้ำตาลกลูโคสนะครับลดลงนะครับและพลาสมาโปรตีนที่จับกับกลูโคสเนี่ยลดลงอย่างมีนัยสำคัญนะครับเชียงดาสวนพุทธคุณนะครับอันนี้เป็นแบบผงแต่ว่าที่หมอมีในเพจหลังบ้านเนี่ยนะครับนะเป็นเชียงดาแคปซูลสกัดนะครับใครสนใจพิมพ์ว่าเชียงดานะครับเดือนนี้จะมีโปรถ้าเกิดสั่งมากกว่า1ขวดจะได้ราคาพิเศษนะครับใครที่อยากได้ราคาพิเศษแชร์ไลฟ์นี้นะครับแล้วก็พิมพ์ว่าเชียงดาแล้วไปศึกษาเพิ่มใน Inbox นะครับเนาะเพื่อนๆครับผมแถมให้อันสุดท้ายก็คือการทำ IF นะครับอยากจะลดพุงเร็วๆต้องทำ IF ด้วย IF คือการรักษาเบาหวานแบบไม่ใช้ยาเลยนะครับก็คือการกินช่วงอดช่วงกินช่วงอดช่วงกินช่วงอดช่วงเท่านั้นนะครับหมายความว่าไงหมายความว่าตื่นเช้ามาลองกินในช่วง8โมงเช้ามื้อเย็นอย่าเกิน5โมงหรือ6โมงเย็นแล้วก็ให้กิน7อาหารบวกกับใบเชียงดาของหมอโอ๊คนะครับแต่ถ้าเกิดใครยังไม่รู้ว่า IF ต้องทำยังไงนะครับอยากจะลดพุงลดน้ำหนักแบบ10กิโล5กิโล3กิโลใน1เดือนนะครับก็ไปเรียนเพิ่มเติมได้ในคอร์ส IF นะครับหลายคนลด5กิโล10กิโล1เดือนแบบชิลๆนะครับใครอยากเรียนเพิ่มก็พิมพ์ว่าสนใจ IF นะครับพิมพ์ว่าสนใจ IF แล้วก็ไปขอราคาพิเศษกับทีมงานหมอโอ๊คนะครับนะอันนี้เป็นรีวิวของนักเรียนท่านนี้นักเรียน11ด้วยเรียน IF ด้วยนะครับนะเพียงแค่13วันนะครับเห็นได้ว่าร่อง11มาแล้วจากแต่ก่อนมีพุง2สัปดาห์เนี่ยลดไปได้4กิโลนะครับพุงแบบร่อง11มาคือคนที่ผมแบบ คือแบบเก่งมากนะครับกินอาหารที่ผมสั่งให้ทำส่งการบ้านในคอร์สได้แบบเป๊ะมากนะครับใครอยากได้ผลลัพธ์แบบนี้พิมพ์ว่าสนใจ IF ใครอยากเรียน11เหมือนคุณไพรุณด้านบนนะครับเดือนนี้เต็มแล้วเดือนหน้าอาจจะรับเพิ่มอีก1คนใครลงล่วงหน้าพิมพ์ว่าสนใจ11นะครับแล้วบอกว่าอยากลงล่วงหน้าอยากจองต้องจองคิวหมอเท่านั้นนะครับแล้วต้องบอกว่าจริงจังส่งการบ้านได้ไม่ส่งการบ้านไม่ได้ไม่จริงจังไม่ต้องเรียนนะครับผมรับแต่คนที่จริงจังเท่านั้นนะครับใครอยากเรียนก็พิมพ์ว่าสนใจ11ใครอยากชะลอวัยนะครับมี NMN และ resveratrol นะครับนะมีเพื่อนถามว่า NMN มาหรือยังมาแล้วนะครับสารชะลอวัยนะครับในงานทดลองในหนูในคนยังไม่มีนะครับในทดลองในสัตว์เนี่ยช่วยได้ก็พิมพ์ว่า ย้อนวัยนะครับ พิมพ์ว่าย้อนวัย ใครอยากลดไขมันในเลือดนะครับ ลดผลข้างเคียงของยาลดไขมันก็พิมพ์ว่าหัวใจนะครับ ใครได้กินสแตตินอยู่ปวดน่องปวดกล้ามเนื้อปวดหลัง เหนื่อยเมื่อยอ่อนเพลียปวดหัวปวดไมเกรนนะครับ ลองเสริม Ubiquinol CoQ10 High Dose นะครับ ก็พิมพ์ว่าหัวใจนะครับ พิมพ์ว่าหัวใจ เพื่อนๆครับ วันนี้ขอให้ทุกคนแข็งแรงนะครับ ไร้พุงหน้าเด็กอายุยืน ไม่เป็นเบาหวานความดันไขมัน มีความสุขแล้วก็อยู่เกิน 100 ปี แชร์ด้วยนะครับ ใครเพิ่งเข้ามา 7 อาหารนี้ทำให้เพื่อนๆลดพุงเร็วมากๆแน่นอน ถ้ากินแทนข้าว แทนแป้ง แทนเส้น แทนน้ำตาล ผมหมอโอ๊คสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ แชร์ด้วยนะ